เก่งจริงๆ ใช้งานได้ดีจริงๆ และใช้งานได้ดีมากๆใน Abyss ณตอนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำตัวละคร Sucrose นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุลมที่ใช้สมุดเวทนะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แล้วผมก็แนะนำให้เพื่อนๆปั้นนะครับและเป็นหนึ่งในตัวสี่ดาวที่น่าปั้นมากๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเอาไปลง Abyss เอง เอามาใช้เดินโลก เอาไปผจญภัยแก้ไข puzzle อะไรต่างๆ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆ และดีมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเรากำลังหาธาตุลมที่ประหยัดประหยัดอยู่นะครับตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเองนะครับ ตั้งแต่ Patch หนึ่งจุดหก เป็นต้นไปนะครับ ทางด้านของ Reaction ย่อยอย่างเช่น Overload Electro Charge Swirl อะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้รับ buff เพิ่มขึ้นนะ ซึ่งโดยคร่าวๆที่ผมสามารถบอกได้นะครับ เทียบจาก อี เอ็ม ครั้งก่อนนู่นนะครับ ที่ผมเคยเก็บ Data ไว้นะฮะ โดยคร่าวๆเลยครับ ปฏิกิริยาธาตุทั้งหมดที่ผมได้ขีดเส้นใต้หรือวงเอาไว้นะครับ ก็จะแรงขึ้นเกือบเกือบสองเท่าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Overload นำไฟฟ้า ชาร์จไฟฟ้า น้ำแข็งแตกและกระจายนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะ ซึ่งผมไม่ได้หมายถึงอันนี้ อันนี้คือ ห้า เท่านะครับ แต่หมายถึงถ้าเกิดว่า เก้าร้อย อี เอ็ม สมัยก่อน มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันนี้คือเพิ่มขึ้นจากเดิมกลายเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้คือแรงขึ้นมากๆ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เดือนนี้เองนะครับ ใน Abyss เองก็มีการ buff ให้ Swirl นั้นแรงขึ้นไปอีกเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะชั้น สิบเอ็ด นะ ซึ่งบอกเลยครับว่าโคตรแรง มีประโยชน์มาก ลองเอาไปใช้ดูครับ แรงจัดๆ ซึ่งในคลิปนี้เองนะครับ ผมก็จะมีการพูดถึงพรสวรรค์กลุ่มดาว Artifact อาวุธ และก็ทีมที่แนะนำด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้การรอช้า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ไป และเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากทางด้านของพรสวรรค์กันก่อนละกัน เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงตัวละครนี้มากขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นทางด้านของการโจมตีปกตินะครับ ซึ่งจะเป็นการโจมตีปกติเป็นธาตุลม สี่ ครั้งต่อเนื่องนะครับ และส่วนการชาร์จโจมตี A ก็จะเป็นการชาร์จธาตุลมเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายเป็น เอ โอ อี ธาตุลมนะครับ ไปด้านหน้าของตัว Sucrose นะครับ และจะใช้พลังกายถึง ห้าสิบ หน่วยด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำนะครับ มันใช้พลังกายค่อนข้างเยอะ เยอะเกินไปดีกว่า และโดยปกติเองนะครับ Sucrose เองก็เป็นตัวละครที่ไม่แนะนำให้เอามาใช้เป็น ดี พี เอส อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าห้ามนะ แต่ก็แค่ไม่แนะนำนะฮะ และสำหรับการโจมตีจากอากาศนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนตัวละครเวทอื่นๆเลยนะครับ ก็กลายเป็นธาตุลม แล้วจากนั้นก็ทำ เอ โอ อี damage เป็นธาตุลมนะครับ และสำหรับสกิลถัดมานะครับ หรือก็คือ Anemo Hypothesis Creation นะครับ จะเป็นการเรียก Wind Spirit หรือก็คือตัวผีเสื้อนั่นแหละ ออกมาด้านหน้านะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นธาตุลมเป็นวงกว้างนะครับ ไปพร้อมๆกับการรวบมอนไปอยู่ตรงกลางของตัวผีเสื้ออีกด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นสกิลที่มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากการเป็นธาตุลมที่จะสามารถ swirl หรือก็คือกระจายธาตุได้แล้วนะครับ ก็ยังดูดมอนไปอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถ combo ได้ง่ายดายหลังจากนั้นนะ บอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ และสำหรับ damage ของสกิลนี้เองก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง ร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ณ เลเวล สี่ นะครับ แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีนะครับ ซึ่งมันอาจจะดูนานนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะอธิบายในคลิปนี้ในภายหลังด้วยนะครับ และสำหรับสกิล ulti หรือก็คือ Forbidden Creation นะครับ ก็จะออกแนวเหมือนสกิล E นะ ก็จะเป็นการเรียกผีเสื้อออกมา แต่ว่าจะตัวใหญ่กว่าเดิม และก็กว้างกว่าเดิมนะครับ ซึ่งจะทำการดูดมอนเหมือนกัน แล้วก็สร้างความเสียหายเป็น เอ โอ อี ธาตุลมเหมือนกันนะครับ แต่มันจะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องถึง หก วิด้วยกันนะครับ และสามารถ infuse หรือก็คือผสมกับธาตุที่สัมผัสได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นมอนติดธาตุไฟอยู่นะครับ แล้วเรากดใช้ ulti นะครับ ก็จะเป็นการเรียกผีเสื้อตัวใหญ่ออกมารวบมอนไปตรงกลาง และทำให้ผีเสื้อนั้นทำ damage เป็นธาตุไฟไปด้วย พร้อมกับการ swirl ไปเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ เอาไว้ทำลายโล่ Abyss เอง ผสมธาตุเอง กระจายธาตุเอง มีประโยชน์มากๆ และดีมากๆนะครับ แต่การผสมธาตุนี้นะครับก็จะสามารถเกิดขึ้นได้เพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ หรือก็คือธาตุแรกที่ไปสัมผัสนะครับ และสำหรับสกิล damage ก็จะเป็นประมาณนี้นะเลเวล สี่ เลยนะครับ หรือก็คือความเสียหายต่อเนื่องที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และความเสียหายธาตุที่เพิ่มขึ้นไปอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือก็คือเมื่อผสมธาตุนั่นเอง และมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วิด้วยกันนะครับ ซึ่งมันก็นานแหละ มันก็นานแหละ แต่จริงๆน้องเองก็มีสกิล E ที่ค่อนข้างที่จะโกงอยู่แล้วนะครับ มันก็พอเข้าใจได้นะฮะ และพลังงานธาตุที่ใช้ถึง แปดสิบ หน่วยด้วยกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะอาจจะดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ว่าน้องผลิตอนุธาตุได้ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็เร็วมากๆ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนว่า สิบห้า วิมันค่อนข้างนานนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสกิล E นะครับ ว่ามันจะช่วยยังไงในคลิปนี้นะฮะ ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันสำหรับพรสวรรค์ติดตัวอันแรกนะครับ เมื่อ Sucrose ได้ทำการกระจายกับธาตุใดๆนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มชำนาญธาตุให้กับธาตุนั้นๆ ให้แก่ทีมนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิด Sucrose ไปทำกระจายธาตุไฟนะครับ ก็จะเพิ่มชำนาญธาตุให้กับธาตุไฟในทีมอีก ห้าสิบ หน่วยด้วยกันเป็นเวลา แปด วินาทีนะครับ มีประโยชน์มากๆในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่า ห้าสิบ หน่วยยังไม่พอนะครับ มาดูทางด้านของสกิลติดตัวอันที่สองนะครับ หรือก็คือเมื่อ Sucrose ได้ใช้ทางด้านของสกิล E หรือสกิล ulti ใส่ศัตรูนะครับ หรือโดนศัตรูนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มชำนาญธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุของ Sucrose เองเป็นระยะเวลา แปด วินาทีนะครับ หรือก็คือถ้าเกิด Sucrose มีชำนาญธาตุอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีม หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะ เพราะอย่างเช่นที่ผมปั้นอยู่ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เก้าร้อย หน่วยนะครับ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าร้อย ก็จะเท่ากับประมาณเกือบๆ สองร้อย หน่วยนะครับ เยอะมากนะ เยอะมากๆนะครับ มีประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนร่วมทีมที่ใช้ชำนาญธาตุด้วยนะครับ คือดีแหละ คือดีแหละ และพรสวรรค์ติดตัวอันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการเพิ่มโอกาสที่เราจะได้รับผลผลิตเป็น สอง เท่าจากการ craft ของอัพตัวละครและอัพอาวุธนะครับ ซึ่งเราจะได้โอกาสเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งมันจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราโชคดีได้มาจริงๆ มันก็คุ้มนะ เพราะของพวกนี้เองก็ใช้เวลาในการฟาร์มนะครับ ใช้เวลานะ มันก็คุ้มแหละ ดีกว่าไม่มีนะครับ แนะนำถ้าเกิดใครที่ไม่เคยใช้ อย่าลืมไปใช้นะครับ คุ้มมากๆนะ และสำหรับการอัพ talent หรืออัพพรสวรรค์นะครับ ที่ผมแนะนำเลยนะครับ ปล่อยพลังโจมตีไปเลยครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามีเหลือจริงๆ ก็อัพมาให้ถึง หก ก็ได้ ถ้าเกิดต้องการนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะอัพจริงๆ ผมแนะนำเป็นทางด้านของสกิล E และ ulti เป็นหลักนะครับ เพราะสองสกิลนี้ได้ใช้บ่อยแน่ๆ และดีมากแน่ๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่นะครับ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold เลยนะครับ เพราะช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเติมเกมได้หลายเกมมากในราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อ Razer Gold Pin ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ มีหลายช่องทางมากๆนะ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทางด้านของ The Hunt Shop ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะทางร้านเองก็มี Razer Pin ที่ค่อนข้างถูกกว่านะฮะ และนอกเหนือจากนั้นทางร้านเองก็มีโปรโมชั่นอีกมากมายด้วยนะ ก็ลองดูกันได้นะครับ และที่สำคัญเกี่ยวกับการเติมด้วย Razer Gold นะครับ ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆเติมด้วย Razer Gold Pin เพื่อนๆสามารถนำรหัสที่เติมเสร็จแล้ว ไปแลก Razer Silver และสะสมไว้แลก Gaming Gear ได้อีกด้วยนะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ และถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มดาวนะครับ และสำหรับกลุ่มดาวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนการใช้งานของ skill E เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ หรือก็คือเราสามารถกดท่า E ได้ สอง ครั้งแบบติดๆเลยนะครับ หรือก็คือแบบรวบแล้วก็รวบอีก หรือก็คือกระจายแล้วกระจายอีกนั่นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราใช้คู่กับอาวุธ Sacrificial นะครับ บอกเลยว่ารวบแบบ สาม ครั้งติดกระจุยกระจายแบบ สาม ครั้งติดนะครับ ซึ่งมันจะดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเราสู้อยู่ใน fight สั้นๆนะครับ เพราะเราจะไม่ต้องห่วงเรื่อง cooldown นะครับ และเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบริหารดีๆนะ เราจะใช้ได้อย่างต่อเนื่องได้ค่อนข้างนานนะครับ หรือก็คือการรวบไปก่อน combo อย่างอื่นแล้วค่อยรวบใหม่ แล้วก็ combo อย่างอื่นแล้วก็ค่อยรวบใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บอกเลยว่าช่วยในการผลิตอนุธาตุได้เยอะมากๆให้กับ ulti นะครับ และก็ช่วยในการ ซี ซี ได้ดีมากๆ เช่นเดียวกับการกระจายธาตุด้วยนะสำหรับ skill ที่สองนะครับก็คือการเพิ่มระยะเวลาของ Forbidden Creation หรือก็คือตัว ulti ของน้องนั่นเอง จาก หก วิกลายเป็น แปด วินั่นเองนะครับ ก็ดีขึ้นเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ และสำหรับกลุ่มดาวที่ สาม เองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพิ่มเลเวลของ skill E และสำหรับกลุ่มดาวที่ สี่ เองนะครับ ก็จะเป็นการลดระยะเวลา cooldown ของท่า skill E เมื่อเราเอา Sucrose ออกมาโจมตีปกติ เจ็ด ครั้งนะครับ ซึ่งมันจะสุ่ม cooldown ด้วยนะ หนึ่งถึงเจ็ด วิ ต้อง เจ็ด ครั้งนะครับ คือเอาจริงๆนะผมไม่แนะนำฮะเป็นอะไรที่เสียเวลามากๆ เอาเวลาโจมตีปกติของ Sucrose ไปใช้ตัวละครอื่นมาโจมตี ผมว่าคุ้มค่ากว่าครับ แล้วก็รีด damage ออกมาได้เยอะกว่าด้วยนะ ซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่น Sucrose แบบรวบบ่อยๆ ดีครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรีด damage ออกมาแบบจริงๆ จังๆ ไปเอาเวลา on field ให้กับตัวอื่นดีกว่า แล้วมันก็จะสามารถทำ damage ได้ดีกว่านะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นอย่างนั้นจริงๆ กลุ่มดาวที่ สี่ ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ และสำหรับกลุ่มดาวที่ห้านะครับก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลของ Ultimate นะครับ และสำหรับกลุ่มดาวที่หกนะครับก็คือเมื่อเราทำการใช้ ulti และ ulti ของเราได้ทำการไปผสมธาตุกับธาตุใดๆสักธาตุหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายธาตุนั้นๆ ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราใช้ ulti ไปผสมธาตุกับธาตุไฟนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มโบนัส damage ธาตุไฟให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องผสมธาตุให้ถูกด้วยนะ ถ้าผสมธาตุถูกถือว่าดีมากๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แบบดีเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใช้งานยากอยู่ในระดับหนึ่งนะ เพราะเอาจริงๆเวลาเราผสมธาตุใช่ไหมครับ เราก็พยายามที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุต่างๆใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำละลายแล้วก็แปะน้ำแข็ง แล้วจากนั้นก็ใช้ดีลุกหรือตัวธาตุไฟปาดไฟไปใช่ไหมครับ ซึ่งพอเราแปะน้ำแข็งแล้วเราใช้ท่า ulti มันก็จะกระจายน้ำแข็ง พอกระจายน้ำแข็งแปลว่ามันก็ buff ให้ธาตุน้ำแข็งนั้นตีแรงขึ้น นั่นแหละฮะ คือมันก็อาจจะใช้งานยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่หรือผสมธาตุอะไรยังไง แล้วถ้าเกิดใช้เป็นจริงใช้เลยครับ เพราะมันดีมากๆ แต่คิดซะว่าเป็น damage เสริมแล้วกัน ซึ่งมันก็ดีแหละ มันดีแหละ มันดีนะครับ อย่าอย่าเข้าใจผมผิด มันดีนะครับ แต่ก็อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้มีประโยชน์มากที่สุดนะ แต่นั่นแหละครับ มีประโยชน์แหละ มีประโยชน์ดีมาก ซึ่งโดยรวมสำหรับตัว Sucrose นี้เองนะครับ ที่ผมแนะนำจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้แบบเอามาใช้งานจริงๆจังๆเลยนะครับหนึ่งกับสองก็เพียงพอเลยครับหนึ่งกับสองก็เก่งมากๆแล้วนะ การเพิ่ม stack ท่า E และการเพิ่มระยะเวลาของ ulti ดีมากๆนะครับ ส่วนที่เหลือเองก็เหมือนของแถม damage เพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆ มันก็ช่วยได้เยอะแหละครับ แต่หลักๆก็คือหนึ่งกับสองที่จะช่วยได้เยอะมากๆ และเอาไปใช้งานได้จริงแทบจะทุกสถานการณ์เลยนะครับ และสำหรับ Artifact ของ Sucrose นะครับ ก็จริงๆแล้วก็มีอยู่สอง build หลักๆเลยนะครับ และ build ทั้ง สอง อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเซต Viridescent ทั้งคู่นะครับ ซึ่งเป็นเซตที่แนะนำให้ใช้ถ้าเกิดเรามีตัวธาตุลมตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีธาตุลมสองตัวในทีมและอีกตัวหนึ่งใช้ Viridescent สี่ เหมือนกัน เราก็อาจจะดัดแปลงตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นลมสอง Wanderer สอง เพื่อเอา อี เอ็ม มาเพิ่มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำได้นะครับ ประยุกต์ใช้ได้นะ ไม่มีตายตัวนะครับ แค่ต้องบริหารให้ถูกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราใส่อะไรไปให้กับ Sucrose นะฮะ เพราะว่า damage ที่ออกมาก็อาจจะต่างอยู่พอสมควรนะ และสำหรับสองเซตที่ผมแนะนำนะครับที่ต่างกันจริงๆเลยนะครับ ก็คือทางด้านของ stat นะ อย่างที่ผมบอกนะครับสองเซตนี้ใช้ Viridescent ต่างกันจริงๆก็คือ stat นั่นเอง ซึ่งเซตแรกนะครับก็จะเป็นเซตปกติเลยนะครับ เอาไปใช้ที่ไหนก็ได้ ไม่ง้อการผสมธาตุไม่อะไรเลยนะครับ ก็คือ damage ล้วนๆ ก็จะเป็นทางด้านของเซต ulti บ่อย หรือก็คือการใช้ skill บ่อยๆ นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนหัวกับส่วนขนนกก็เหมือนเดิมทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่เน้นไปทางด้านของ stat รอง ที่จะมีทางด้านของการฟื้นฟูชำนาญธาตุพลังโจมตี cri rate หรือ cri damage ห้าอย่างนี้อะไรก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดมี สี่ ใน ห้า อย่างนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับและสำหรับนาฬิกาเองนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาชำนาญธาตุ Attack หรือ Energy Recharge นะครับอยู่ที่ว่าเราขาดอะไรและเราอยากเล่นเป็นสไตล์ไหนนะ และส่วนนาฬิกานะครับก็เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับก็เน้นไปที่ธาตุลมเป็นหลักนะครับ และอันสุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของ Cri Rate หรือ Cri Damage อยู่ที่ว่าเราขาดอะไรนะครับ อันนี้พูดถึงในเชิงของเซต damage โดยปกตินะครับ ไม่เน้นการผสมธาตุเท่าไหร่แต่ขอแค่ damage ไว้ก่อนนะครับ base ให้มันสูงไว้ก่อน ก็จะเป็นทางด้านของเซตนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองนะครับ ที่เน้นชำนาญธาตุเยอะๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ เอาไว้ทำ showcase มันดีมากๆเอาไว้ทำ showcase และตอนนี้มันก็สามารถเอามาใช้งานจริงได้ในระดับหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าดี มากๆเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เองเขาก็ได้ทำการ buff ให้ชำนาญธาตุแรงขึ้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะตอนต้นคลิปนะครับ จากเมื่อก่อนเองเพิ่มการ swirl นู่นนี่นั่นอะไรประมาณ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้กลายเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนะ และเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับ การเกิด swirl damage มันไม่ได้นับจาก Attack หรือ Crit Rate หรืออะไรก็ว่าไป แต่มันนับจาก level ของตัวละครกับต้านทานและ Def ของศัตรูนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แยกออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราปั้นชำนาญธาตุเยอะๆ ก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ และเผื่อใครไม่รู้นะครับ การเกิด swirl ในแต่ละครั้งนะครับ หรือก็คือทุกๆ ครั้งที่เรากด E หนึ่งครั้งนะครับ มันจะเกิด swirl damage ต่อ หนึ่ง ตัวได้แค่ สองฮิตเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหวังเลขแบบมหาศาลจากการ swirl นะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถหวังได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผสมธาตุแบบละเอียดยิบเลยนะครับ หรือก็คือถ้าเกิดมีมอนอยู่ สาม ตัว ในนั้นมีไฟ มีน้ำแข็ง มีไฟฟ้านะครับ แล้วกด swirl หนึ่งครั้งนะ หรือก็คือกด E หนึ่งครั้งนะครับ damage จะกระจุยกระจายได้อย่างรุนแรงและเยอะมากๆนะครับ ใช้ให้ถูกและมันจะแรงมากๆนะครับ ซึ่งเซตนี้นะครับ หรือก็คือ stat เนี่ย stat อันนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้งานนะครับ เอาไปลง Abyss ชั้น สิบเอ็ด ณ ตอนนี้นะครับ ที่มันเพิ่ม damage swirl นะครับ ฟาตุยกระจุยกระจายไม่ถึง ห้า วิครับ แตกหมดเลย มันแรงมากจริงๆครับ แรงมากจริงๆนะไอ้ตรง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโคตรดี ดีมาก แต่ก็แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนอันนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันแรงจริงๆนะครับ หรือจะทำให้ชำนาญธาตุมันแรงจริงๆ เราจะต้องไปปั้นเลเวลตัวละครให้สูงขึ้นไปอีก หรือก็คือให้ตันนะครับ ยิ่งสูงยิ่งแรงนะครับ และบวกกับการที่เราจะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุลมเพิ่มขึ้นจากการเลื่อนขั้นด้วยนะครับ บอกเลยว่าดีเลิศเลิศมากๆ และส่วน stat รองของเซตที่ สอง ที่ผมแนะนำก็คือเซตชำนาญธาตุนะครับ ที่ผมแนะนำก็จะเป็นทางด้านของการฟื้นฟูพลังงานที่ควรมีเยอะๆนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของพลังโจมตี crit rate crit damage อะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนขนนกกับดอกไม้ก็ควรมีชำนาญธาตุอยู่ข้างในนั้นเยอะๆนะครับ จะช่วยได้เยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสหรือเป็นพวก showcase นะครับ แบบว่าเราแค่ต้องการเอาไว้ showcase เฉยๆ แต่ไม่ได้อยากเล่นอะไรจริงๆ จังๆนะครับ เน้นแค่ชำนาญธาตุและ Energy Recharge เป็นหลักก็ได้ครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ เพราะว่านอกเหนือจากการเอาไป showcase แล้ว แล้วก็เอามาใช้เล่นๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ สองอย่างนี้เป็นอะไรที่มีแล้วใช้งานง่ายและสะดวกครับ แนะนำเลย และถัดมานะครับสำหรับอาวุธนะครับที่ผมแนะนำเลยนะก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ เล่มนะครับที่ผมแนะนำจริงๆ ก็จะเป็นทางด้านของ Sacrificial นะครับที่มี stat รองเป็นชำนาญธาตุนะครับถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วยเลยนะดีมากๆ และมีโอกาสที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถกด E ได้ฟรีๆแบบอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับคือดีแหละดีมากจริงๆนะครับและเป็นหนังสือที่ผมแนะนำมากๆนะครับเพราะมันไม่มีการแบบสุ่มเสี่ยงอะไรใดๆเกี่ยวกับชำนาญธาตุเลยครับมันให้เป็น stat รองมาเลยใช้งานได้แน่นอนดีมากๆ แต่ถ้าเกิดเทียบไปอีกฝั่งหนึ่งครับหรือก็คือ The Visit นั่นแหละซึ่งเป็นสมุดอีกอันนึงที่ดีมากๆสำหรับการเอามา buff นะครับเนื่องจากว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทำให้เราได้รับชำนาญธาตุถึง สี่ร้อยแปดสิบ หน่วยด้วยกันเลยนะครับแต่ว่า stat รองเราอาจจะไม่ได้ใช้ นอกจากว่าเราจะบิวเป็น crit rate นะครับอันนั้นก็อาจจะได้ใช้แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้บิวมาอย่างนั้นเราบิวเป็นทางด้านของ อี เอ็ม อย่างเดียวนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันซุ่มเสี่ยงหนึ่งในสามฮะมันได้ค่อนข้างยากเวลาต้องการที่จะใช้งานจริงๆมันได้ค่อนข้างยากนะครับและความแรงที่เราอาจจะไม่ได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำไปเนาะแต่ก็ใช้งานได้นะดีมากๆเหมือนกันแต่มีอีกเล่มนึงนะครับที่เพื่อนๆสามารถจับต้องได้หรือก็คือทางด้านของ Mappa นั่นเองซึ่งเป็นสมุดที่มี stat รองเป็นชำนาญธาตุนะครับดีมากๆสำหรับ Sucrose นะครับและก็แนะนำในการใช้งานมากจริงๆนะฮะเพราะมันเป็นสมุด craft นะครับใครๆก็ craft ได้เนาะถ้าเกิดโชคดีได้ blueprint นะนะแต่นั่นแหละก็อาจจะยากนิดนึงแต่น่าจะได้บ้างแหละและอีกสมุดหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของสมุดมังกรนั่นเองซึ่ง stat รองอาจจะไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้อะไรเลยแต่เราจะได้ใช้ทางด้านของการขัดเกลาแน่นอนนะครับที่จะเพิ่มพลังโจมตีถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ณขัดห้าเลยนะครับเป็นระยะเวลาสิบวิให้กับตัวละครถัดไปที่เราเปลี่ยนตัวไปนะครับเป็นสมุด support ที่ ดีมากๆแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีจริงๆนะครับซึ่งเราสามารถเอาไปใช้แทบจะได้ทุกคอนเทนต์เลยนะสำหรับตัวสมุดมังกรนี้เองนะครับและเราไม่จำเป็นจะต้องปั้นด้วยนะแค่เลเวลหนึ่งขัดห้าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับดีมากๆนะดีมากๆแต่ถ้าเกิดเราต้องการ damage จริงๆก็สองเล่มนั้นดีกว่านะสองเล่มนั้นดีกว่าแต่มีอีกสมุดหนึ่งที่สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้นำเท่าสองอันแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Favonius Codex ที่จะช่วยในการฟื้นฟูพลังงานธาตุนะครับแล้วก็ช่วยทำให้เพื่อนๆสามารถกด ulti ได้บ่อยขึ้นนั่นเองมันก็ดีนะฮะมันก็ดีไม่แย่เหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันและส่วนสมุดที่เหลือนะครับที่เป็นสี่ดาวเองผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นในเชิงของ ดี พี เอส หรือ Damage ซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะครับหรือแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะบิวไปทางไหนเนาะมันค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดจะบิวในเชิงของ sup ผมก็แนะนำพวกนี้มากกว่าและส่วนทางด้านของสมุดห้าดาวนะครับสองในสามไม่แนะนำอย่างเช่น Lost Prayer กับทางด้านของ Memory of Dust เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราต้องการใช้การขัดเกลาของมันนะครับเราจะต้องเอาออกมาในสนามแล้วออกมาบูนะครับมันก็เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่มันก็ใช้ได้แหละถ้าต้องการจริงๆอย่างเช่นอัตรา cri ที่เป็น stat รองมันก็ดีนะครับถ้าเกิดเราบิวมาในสาย cri rate cri damage มันก็โอเคแต่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดจะแนะนำในห้าดาวจริงๆก็อาจจะเป็นทางด้านของ Skyward Atlas นะครับที่เพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุไปเลยบวกกับพลังโจมตีที่เป็น stat รองแล้วก็การสร้าง damage เสริมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆผมก็แนะนำในเชิงของสี่ดาวซะมากกว่านะครับที่ผมแนะนำนะสี่ดาวแนะนำมากกว่าแต่ก็แล้วแต่บิวของเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นบิวไปเชิงของทางไหนนะครับก็เล่นได้หมดครับไม่มีผิดแน่นอน และสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของการจัดทีมนะครับซึ่ง Sucrose เองก็เป็นธาตุลมที่สามารถเล่นได้กับแทบจะทุกทีมเลยนะครับเอาจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำแข็งลมอะไรก็ว่าไปคือมันมันเล่นได้หมดครับเล่นได้หมดจริงๆนะจริงๆธาตุดินที่ผสมด้วยไม่ได้มันก็เล่นด้วยได้นะครับถ้าเกิดว่าเรา combo ถูกนะเพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับว่า Sucrose เองนอกเหนือจากการผสมธาตุแล้วมันก็ยังมีทางด้านของ ซี ซี ด้วยนะครับที่จะช่วยในการรวบนะครับและถ้าเกิดเรารวบได้แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเรามีตัวละครที่สามารถทำ เอ โอ อี Damage ได้อย่างเช่นปู่จงที่เป็นธาตุดินนะครับปล่อยลูกชิ้นกุ้งมาอัดตรงที่ Sucrose รวบไปกระจุยกระจายครับบอกเลยว่า Sucrose เป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆนะครับไม่ว่าจะในเชิงของการผสมธาตุรวบมอน การ ซี ซี คือคือมันดีครับ มันดีมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการผสมธาตุกระจายธาตุรวบมอน ซี ซี อะไรก็ว่าไป คือมันมีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่น Abyss ด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่เคยปั้นลองปั้นดูครับ มันใช้งานได้จริง แล้วก็เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นสีดาวที่เก่งมากๆนะครับ โดยเฉพาะ patch นี้นะครับ คือดีครับ เอาจริงๆผมก็ไม่ต้องแนะนำทีมที่จัดก็ได้นะ คือคือมันเล่นได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นให้คุ้มจริงๆ ก็เอาท่าสองท่าที่เราเล่นเป็นหลักนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดผมเล่น Melt Comp นะฮะ หรือก็คือดีลุกกับหูเท่าซักอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็เอา Sucrose มาบวกกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว heal หรือตัวโล่ก็ได้นะครับ หรืออย่างเช่นอ่าชิฉีก็ได้อะแล้วกดท่า E ของเกิลอยู่หรือชิฉีอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นก็เอาไปกระแทกหน้าใส่ตัวมอนสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กดท่า E ของตัว Sucrose ก็จะเป็นการกระจายธาตุน้ำแข็งแล้วใช่ไหมครับ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ แล้วก็เอาดีลุกออกมาฟาดเป็นธาตุไฟนะฮะ มันก็จะเป็นการทำ damage ละลายแบบหมู่เลยนะครับ คือมันเล่นง่าย มันเล่นง่ายมากๆ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันแบบว่า อลังการงานสร้างกว่านี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเอาตัวไฟฟ้ามา หนึ่ง ตัวนะครับ อย่างเช่นฟิสนะครับ ที่สามารถจิกได้ทีละตัวทีละตัวนะครับ แล้วก็เอาตัวไฟมา หนึ่ง ตัว อย่างเช่นดีลุกนะครับ แล้วก็เอาตัวน้ำแข็งมาอีก หนึ่ง ตัวนะครับ อย่างเช่นชิฉีก็ได้นะครับ เอามาเป็น support heal นะ แล้วทำอย่างนี้นะครับ ปล่อยนกให้มันจิกมอนสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาชิฉีปล่อยท่า E ให้มันติดน้ำแข็งสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวใดก็ได้นะแล้วจากนั้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นดีลุกนะครับ ฟาดสักหนึ่งตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือจริงๆมันทำได้ดีกว่านี้นะ แต่อันนี้คือพูดให้ฟังนะครับ เราแปะทีละธาตุนะครับ ไฟ ไฟฟ้า และน้ำแข็งไว้แต่ละตัวนะครับ ไม่ใช่แบบว่าตัวเดียวกันนะ แต่ละตัวนะครับ แล้วจากนั้นเราก็กดท่า E ของ Sucrose นะครับ มันจะเป็นการ swirl และกระจายธาตุหมู่นะ ก็คือจะเกิดทั้งละลาย overload superconduct ในระยะเวลาอันสั้นและเกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วมันก็จะเป็นการทำ damage ที่มีเลขเยอะมากๆ คือมันจะรู้สึกฟินมากๆครับ บอกเลยว่าสะใจแน่นอน ถึงการเล่นปกติ damage อาจจะเยอะกว่าก็จริงนะ แต่มันฟินมากครับ มันฟินมาก อันนี้อันนี้แค่แนะนำให้ฟังนะ แต่นั่นแหละครับ คือมันมีหลายวิธีในการเล่นนะครับสำหรับตัว Sucrose เองจะเล่นให้แบบ damage จ๋าก็ได้ เอาสนุกก็ได้ เอา ซี ซี อย่างเดียวก็ได้ ได้หมดเลยครับ ไม่มีผิดนะ คือมันดีมากจริงๆนะครับ และโดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปคลิปนี้นะครับ Sucrose เองก็เป็นตัวธาตุลมสี่ดาวที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ เนื่องด้วย skill ที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการกระจายธาตุ การผสมธาตุ การรวบศัตรูนะครับ คือมันมีประโยชน์มากๆ แล้วมันก็ใช้งานได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเองนะครับ การบิวน้องเองก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ด้วยนะครับ ผมก็เลยแนะนำตัวสี่ดาวตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าปั้นมากๆจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ปั้นหรือใครที่ยังไม่ได้ลองลองดูนะครับ เก่งจริงๆ ใช้งานได้ดีจริงๆ และใช้งานได้ดีมากๆใน Abyss ณตอนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์แก้ผมได้ในใต้คลิปเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แก้ผมได้เลยนะ เพราะบางทีผมก็อาจจะลืมบ้างอะไรบ้าง ก็ ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะครับถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรไปนะฮะแต่ก็หวังว่าน่าจะไม่นะก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้